ครับ
เอาเลยนะคะ
อ๋อ พี่เขาอย่าทำ
ยัง
อาโปครับวันนี้
สวัสดีครับ
นี
พาน้องเนยมาออก่งานอีกแล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้
ครับ
King Power Birthday
ก็ตื่นเต้นมากก็ไม่ได้เจอเจฟมานานมากแล้วก็ไม่ได้เจอน้องเนยมานานมาก
อาเจฟก่อนอาเจฟก่อน
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ขอโทษทีไม่ได้เจอเจฟไม่ได้เจอน้องเนยมานานมากไม่ได้เจออิงฟ้ามานานมากแล้วเพิ่งเคยเจอท่านไหนทุกคนสวยมากเลย
ไม่เจอเจฟนะคะ
โอ้
ก็ เหมาะสมกับงานจริงทุกคนที่ได้มางานนี้ดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งก็ขอบคุณที่ชวนมาครับขอบคุณ King Power แล้วก็ Happy Birthday ด้วย35 ปี
วันนี้มาในธีมอะไรคะ
วันนี้มาในธีมของ จะเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่า
เจ้าชายไหมคะ
เจ้าชายเหรอเมื่อกี้เขาบอกให้ยืนตะเบะอยู่ <laughs> ก่อนเข้ามา
ทหาร เจ้าชายนะเป็นเจ้าชาย
ไว้เขาเปิดรูปน้องเนยมาให้ดูโอเคอาโปเราจะออกมาคู่กันนะ
อ่า
อาโปอยากใส่ชุดอะไร ชุดน้องเนยโอ้โหเขามาขนาดนั้นเห็น
เออ
ไหม ชุดอะไรที่เราจะไปด้วยกันได้นะเราต้องอ๋อโอเคอะอะไรที่มันแบบดูสีทองทองแล้วก็สี King Power หน่อยแบบ
อ่า
น้ำโทนฟ้าน้ำเงินอะไรเงี้ยอ่ะก็เลยมาเป็นแบบนี้เสร็จปั๊บเมื่อกี้พี่ทีมงานเขาแซวเขาบอกว่าไหนไหนอโปตะเบะหน่อยก่อนเดินผ่านครับผม
อ่า
เออวันนี้กับน้องเนยวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสทำงานด้วยกันอีกครั้งโชว์ด้วยกันเป็นไงบ้างคะ
วันนี้น้องเนย เดินมาถึงก็ทำอย่างเงี้ย
อืม
โอ้จะขยี้
แบบ เสียงเราก็คุยกับน้องเนยปกติไม่ได้ต้อง
ไม่ได้เราต้องทำเสียงแบบนี้
ตัว
เราต้องทำเสียงแบบนี้กับน้องเนย
เออ
แต่ตัวเราเองก็ติดท่าทางของน้องเนยมาใช้เหมือนกันนะเมื่อกี้เวลาเล่าอ่ะ
เออว่ะ
เออเดิน
สังเกตเนี่ยแล้วเธอเออแล้วเธออย่างเงี้ย
เออ
พอเมื่อกี้เห็นทำท่าทำทางตามเออ
น้องเนยมาถึงเจอแทนที่จะแบบเฮ้ยคิดถึงฮะเนยแบบ
อ่ะ อะไรยังไงทำไง
อย่านะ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 
นี่ อย่านะเออ
เดินเสร็จทำงี้
อ่า
โบบอกเป็นไรอ่ะ
อ่า
ร้อนเหรอน้องเนยแบบ
แต่เรารู้ใจเขาแล้วถูกไหมแต่ละท่าทางที่เขาทำออกมาเพราะเราแบบโอ้โหอยู่ด้วยกัน
เรารู้ใจเราชอบแกล้งเขาสมมติว่าเขาแบบว่าชี้
อืม อืม
โป๊ถามว่าอยากได้บ้างเหรอเขาก็แบบ
อืม ไม่ใช่
แล้วเขาอะ เขาบอกอยากได้บ้างเหรอแล้วเขาชี้
อืม
แน่อโปเหรอแล้วเขาก็ แล้วเขาทำมืออย่างเงี้ย
อยากหยุม
แต่เขาก็มี
อยากหยุมใช่ไหม
เอออยากหยุมเขาอยากหยุม
แต่เขาก็มีแกล้งคืนอยู่เหมือนกัน
โปเขาแกล้งคืนประจำแต่โปชอบแกล้งเขาเขาน่ารักมากเลย
อืม
อยู่ด้วยกันมาพักใหญ่แสดงว่าเขาเรียกว่าอะไรแปลทุกอย่างอากับกริยาท่าทาง
เป็นล่ามให้น้องเนยได้เป็นล่ามให้น้องถ้าน้องเนยเดินมาเนี่ยสังเกตอาการรู้แล้ว
นี่ อ่ะ อืม
เป็นไรอ่ะหิวแน่ๆ
แน่
หิวแน่ๆ
อ่า
แล้วทุกครั้งโปก็จะตอนนั้นไปถ่ายดอทอกันมาก็จะแกล้งป้อน
อืม อืม
แล้วเขาจะแบบ
แต่เธอแกล้งเขาไงเธอไม่ให้เขากินเขาก็เลย
เออ
ได้ดูใช่ไหมได้ดูใช่ไหม
งอน ดู
แต่มีเบื้องหลังที่แบบว่าโปใส่รองเท้าให้เขาแล้วเขาแบบเปิดจะจับไหล่แต่เขาไปจับหัวเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ใช่ ใช่ หรือจริงๆแล้วเขาแอบยุมหัวเรา
อ่า
เออว่ะ
มันเป็น part เอ็นดูเหมือนกันไงเออ
ใช่ จริงๆแล้วน้องเนยเก็บอาการมานาน
เอ็นดูเหรอ
นี่แหละจังหวะนี้ยุมหัวอาโป
เราเอ็นดู
อืมอืมความเอ็นดูเนี่ยมาทำงานกับน้องก็คือได้
มีความสุข
อืม
ได้ energy บวกๆก็เหมือนตอน ตอนเปิดมาที่เป็นแบบว่าวิดีโอปั๊บปั๊บโหเดี๋ยวมาก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
เออ
พอตื่นเต้นเสร็จปั๊บพอลงบันไดเลื่อนมาแล้วเจอเนยโหยใจมันฟูอ่ะก็เหมือนที่ทุกคนได้เห็นน้องเนยอ่ะใจฟูเดินยิ้มเฮ้ยน่ารักจังน่ารักจัง
นึกว่าเจอเพื่อนเล่นวัยเดียวกัน
ใจเจอเพื่อนเล่นวัยเดียวกัน
ไปเดียวกันเหรอ
วัยเดียวกัน
จริงๆถือว่าน้องเนยทำให้เราเปลี่ยนบุคลิกไปเป็นหนุ่มแบบนุ่มนิ่มหนุบหนับไหมฮะ
เออ
จาก
นั่นน่ะสิ
เนาะเนาะเนาะ
แน่ๆเลย
เพราะแต่ก่อนอาโปจะแบบนิ่ง
เออจะแบบนิ่งๆจะพูดน้อยไม่หรอก
ๆอ่า อ๋อ
ไม่
ต้องแปล
พูดน้อยไม่คุยกับใครไม่รู้เรื่อง
กันเลย เออ
ต้องมาเจอน้องเนยเลยแหละ
แล้วเป็นไงกลายเป็นคนรู้เรื่องเลย
คุยไม่รู้เรื่องมันกว่าเดิมน้องเนยปวดหัวน้องเนยแบบโอ้ my god จะเจอใครเนี่ย
แต่คุณเอาท่ามาหมดเลยนะเนี่ย
เนี่ยกำลั
เออโอ้
งเป็นน้อง
my god
เออ พูดถึงงานของตัวเองหน่อยช่วงนี้ก็คือแทบจะอยู่ต่างประเทศตลอดเป็นช่วง fashion week
ครับเป็นช่วง Fashion Week
เป็นยังไงบ้างกับการแบบได้ไปทำงาน ในด้านนี้ของเรา
ก็มีความสุขทุกครั้งเลยแล้วก็ได้เจอแฟนๆที่เขาไม่มีโอกาสได้มาไทย
อืม
ก็ตอนล่าสุดที่ไป Dior ที่ปารีสก็ขอบคุณพลังของแฟนๆแล้วก็สื่อทั่วโลกเลยจริงๆครับผมแล้วก็ได้เจอแฟนๆที่แบบผมไม่ได้เจอนานเราก็คิดถึงมากเพราะว่าคือมาถ้ามาปารีสอ่ะก็เจอพวกเขาอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็ทาง Dior ก็ยัง treat เรา ได้น่ารักเหมือนเดิมเขายังเห็นเราเขาคงเห็นเรา3 ขวบมั้งแล้วก็อยากอาโป
เออ แต่เวลาไปต่างประเทศหนูจะต้องแบบมันจะเป็นทรง keep cool
แล้วไม่เรา ก็ต้องมีบ้าง
keep เท่
แหมก็ต้องมีบ้างโหมันก็โหเดินลงรถติดใช่ไหม
อ่าเออมันน่าไวรัลอะไรขนาดนั้นอ่ะ
เราจะมาเดินแบบโห งี้ไม่ได้ดิ
อ่า
เราต้องมาแบบ
เออ
เออ
ไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวนี้เธอไม่ได้เดินท่านี้แล้วเธอเดินท่าน้องหมีเลย
เดินท่าน้องเนย
ลองจินตนาการภาพไหมถ้าวันหนึ่งได้ไป fashion week ด้วยกันกับน้องเนย เราจะไป
เราต้องบอกเนยก่อนเนยเนย พาลงบันไดหน่อยนะ อย่าทำล้มนะ
อ่า
เออ
เออแต่ของอาโปเหมือนได้รางวัลมันคว้าอันดับสองคนดังที่สร้างมูลค่าทางสื่อ
โอ้
ได้มากที่สุดในปารีสแฟชั่นวีค
ขอบคุณครับผม
เออ
ขอบคุณมาก
ความภูมิใจของเรากับ
จริงๆก็ เขิน
ท่าหมีเนยทุกอย่าง
เนี่ยติเห็นไหม ติทำ
<laughs> จริงๆก็รู้สึกดีใจในฐานะของคนไทยที่โหยเราเห็นภาพเราแล้วก็รูปโปรไฟล์ใช้เป็นรูปลำรู้สึกว่าโหย ลำไทยอ่ะความเป็นไทยโหติดในหลายๆอันเลยก็จริงๆขอบคุณสื่อจริงๆขอบคุณพี่ๆสื่อไทยแล้วก็สื่อทั่วโลกเลยแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทั่วโลก Apocalypse ก็ขอบคุณมากๆจริงๆ
ซึ่งงานนี้ก็ทำให้เราแบบเป็นผู้ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่นของเอเชียไปแล้วด้วย
โอ้ยไม่ใช่หรอกฮะก็ดูชุดสิเอ้ยแน่
เออ
แน่ยืนตะเบ๊ะอย่างแน่
เออ เออเป็นไงบ้าง
ก็สบายดีครับสบายดีก็
ไม่ใช่
อ๋อเป็น
ร้อนเหรอ เออรู้สึกไงพอเราแบบเป็นผู้นำแฟชั่นโน่นนี่นั่นด้วยเออ
อ๋อ เราก็รู้สึกว่าโอ้โห ทุกชุดที่เราใส่เนี่ย
อืม
ถ้าเดินเราก็จะเปลี่ยนแหละใช่ปะแต่ก่อนเดินเดินมันก็จะแบบชุดมันได้ไหมเดี๋ยวนี้ล่าสุดเมื่อวานมีพี่ทีมงานบอกว่าเฮ้ยโปพรุ่งนี้เดี๋ยวถ่ายคลิปงานหน่อยนะใส่เสื้อชมพูมาเสร็จโห เราติดอันดับแล้วไงเราเลยหยิบกางเกงสีบานเย็นมาใส่เสื้อคู่สีชมพูเสร็จปั๊บพี่เขาพังอ่ะนิดนึงแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยให้ใส่กับเสื้อชมพูนะไม่ได้ให้ใส่ทั้งตัวชมพูแต่เราติดแล้วไงเราติดอันดับแล้วไง ไหนจะ BOF อีกเดินจากแรกๆเดินงี้ หลังๆคือเดินงี้เลย เวลาเรียกฮะพี่ฮะอะไรนะ
แต่มันก็ทำให้เราแบบพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นตลอดเวลาเลย
ใช่ใช่ใช่ก็รู้สึกว่า เราก็คือจริงๆการเตรียมดับหรืออะไรเงี้ยแบบพลังของทุกคนมันก็เป็น part ที่ทุกคนช่วยกันคือของโปก็ทำหน้าที่ตรงนั้นอย่างเต็มที่แค่นั้นเอง เราแค่มีหน้าที่เดินเก๊กดีๆ เล็งกล้องไว้กล้องไหนจับเราอยู่แล้วก็ส่งยิ้มให้เขา
นี่
ใช่ ส่งยิ้มเสร็จลืมมองบันได ร่วง
งานหน้าที่ไปต่างประเทศเป็นแล้วคาดหวังแล้วนะ
ว่าจะมีไวรัลอะไร
ใช่
ทั้งหน้าโพสเอง
ครั้งหน้า
ครั้งหน้าเป็นแบบไหนไหม
ครั้งหน้ามีไปเดือนหน้า
คิดไว้ยังว่าไปแบบไหน
ฟูเธอเลย
อยู่ในลุคไหนอะไรยังไง
เราก็ต้อง ไม่แน่ใจแล้วเราจะลุกไหนแต่เราต้องเดินมองบันไดก่อนว่ามันมีบันไดตรงไหนบ้าง ปกติใช่ไหมพี่ๆกาดเขาจะบอกว่าอโปครับทางนี้ครับทางนี้ครับเชื่อไหมไม่ใช่แค่ที่ไทยที่ต่างประเทศ ทุกคนน่าจะชี้พื้น ชี้พื้นเอ้ยบันไดบันไดเรื่องจริงอโปบันไดครับ แล้วเขามือกันอโปบันไดครับ โบบอกขอบคุณครับผมก้าวเสร็จเดินมองทางต่อ เดินมองนี้เลยมองครับผม
นี่แหละที่ตกบันได
นี่แหละที่ตกบันไดเอ้ย ก่อนตกโปทำท่านี้นะ โปเดินมองโปเดินเข้าไปในโรงโอเปร่า สวยมากผม มีมานานมากแล้วผมรู้สึกโอ้โหชอบไงชอบศิลปะเราเดินมองว้าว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 ปั๊บ เสร็จปั๊บโอ้โห เท้าบวม บอกทีมว่าเฮ้ยเดินนิดไม่ได้หรออีกนิดนึงจะเห็นห้องโถงนะ อีกนิดนึงจะเห็นห้องโถงนะ
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้กลับก่อนก็เลยถ่ายรูปกับไกด์ไว้เอ้ยเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมา
อ๋อก็คือเดี๋ยวกลับมาได้ไง
ใช่แล้วหลังจากนั้นไม่นานมีคนไปเดิน แฟชั่นที่นั่น เสร็จปั๊บโหเขาใส่ส้นสูงอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราแบบส้นแบบแค่เดินธรรมดาเรายังคว่ำเลย
ไม่เรากำลังเบิกบานกับบรรยากาศไง
เราเบิกบานเรามอง เอ้าผมดูดิเกือบชนไม้แล้ว
ซึ่งตอนนี้แข็งแรงดีหายหมดแล้ว
ตอนนี้แข็งแรงดี ก็สัมภาษณ์ไปกระโดดไปก็ได้ครับครับผม ครับผมครับครับครับ
อาโปคะครั้งหน้าแบบเนี้ยเราจะทำการบ้านหนักขนาดไหนเพราะว่าครั้งนี้เราก็ค่อนข้างทำเป็นแฟชั่น ทรงอิทธิพลแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆก็ต้องขอบคุณทีม Be On Cloud แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่เขาก็สู้ไปพร้อมกับเราอ่ะคือเราก็ต้องวางแผนกันว่าโอเคเราทำงานกันไงแล้วก็ขอบคุณทุกๆงานที่เราทำอย่างเช่นแบบ Dior เขาก็เราก็มีการสื่อสารกันกับทีมว่าจะไงยังไงอย่างเงี้ยจะต้องทำไงออกไปตอนไหนเป็นไงอย่างเงี้ย
มีคนข้างหลังฝากถามมา
ฝากถามว่า
อยากถามแต่
วันนี้กินอะไรมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ประมูลภาพในงาน
ประมูลภาพ
โอ้โหมูลค่าแบบว้าว
มูลค่าว้าว เขาเคย เย่ ก็ดีใจเพราะว่าไอตอนที่ทำ production อ่ะคือเราก็ไม่ได้หักค่า production จากเงินที่ได้ทำบุญมาเราลงทุนเต็มที่เพื่อที่จะได้ไป โครงการที่เกี่ยวกับโรค HIV เนี่ยเพราะว่าคือจริงๆโปว่าหลายคนเขาก็ประสบปัญหาเนี่ยแต่เขาไม่ได้อยากเป็นนะเขารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วฉันใช้ชีวิตไงต่อฉันแบบแปลกแยกหรือเปล่า เราเลยทำโครงการนี้มาแล้วบอกกับทุกคนว่าเฮ้ยคุณไม่ได้แปลกแยก คุณคือส่วนหนึ่งของพวกเราทุกคนคุณสามารถมีความสุขได้ enjoy ได้แล้วก็ส่งสิ่งเนี้ยต่อไปให้พวกเขาได้แบบชีวิตสดใสยังมีพรุ่งนี้อยู่เสมอ
เป็นน้องเนยเนี่ย
อ๋อพุ่มกับภาพครั้งแรกก็ดีใจครับ
มันดีมากที่แบบแฟนๆชมว่าภาพสวย
ขอบคุณครับ
มุมมองไหน
ก็ขอบคุณจริงๆที่แบบ support กันโอ้ก็ ทำเต็มที่ที่ทำได้ครับ แล้วก็ จะทำให้ดีมากขึ้นเรื่อยๆก็ได้กำลังใจทุกคนนี่แหละ ใช่
ฝากผลงานแต่ว่าฝากเป็น feel น้องเนย
เฮ้ย อย่างนี้เราจะคุยกันรู้เรื่องเหรอ
อ่ะลองดูลองดูแต่เธอต้องพูดด้วยไงแล้วเธอทำท่าด้วย ยังไง พูดด้วยพูดด้วย โอเค
อุ้ยเอ้าขอโทษ ก็ ครับฝากติดตามด้วยไม่ว่าโปจะไปทำงานที่ไหนทั้งที่ไทยและที่ต่างประเทศฝาก support กันทุกคนอโปคลิกแล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนทั้งที่ไทยและต่างประเทศแล้วพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วฝาก Be On Cloud ด้วยครับแล้วก็ติดตามซีรีส์เรื่องชายเร็วๆนี้แน่นอนแล้วก็โปรเจกต์ใหญ่ๆที่ไว้หนวด ที่ไว้หนวดใช่แต่ในเรื่องไม่ได้นั่งรถเข็นนะ รอติดตามฝากด้วยครับผมขอบคุณครับ
อ่ะ insert ท่าน้องเนยสักห้าท่าสิคะท่าที่หนึ่ง ท่าที่สองค่ะพี่โป ท่าที่สามนะคะท่าที่สาม ท่าที่สี่ท่าที่สี่ อ่ะท่าสุดท้ายที่น้องเนยชอบทำนี่ เป็นอโปได้แล้วค่ะ
นี่ท่านี้
ไม่มีจดชื่อ
จดชื่อ
โดนจดชื่อไง
อ๋อโปชอบแซวเขาว่าเนี่ยเขาชอบทำงานกับโปแล้วโปว่าเป็นไรอ่ะเกามือแล้วคันเหรอแล้วเขาก็ แบบ
ข้างในคือเครียดแล้วนะ
อโปต้องที่นะ
ครับ
1 2 3 1 2 3ขอบคุณ